สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 อีกครั้งนะคะ พบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือปุยนะคะ วันนี้เหล่าซือจะยังอยู่ในบทที่ 5 อยู่นะคะ เรื่องเครื่องแต่งกายนะคะ เครื่องแต่งกาย เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้เหล่าซือมีอะไรมาสอนบ้าง ให้นักเรียนเปิดเล่มสีฟ้านะคะ แบบเรียนเล่มสีฟ้าค่ะ ไปทบทวนคำศัพท์กับเหล่าซือก่อนนะคะ หน้าที่ 34 และ 35 เดี๋ยวเราไปดูหน้า 34 ก่อนเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปอ่านกันเลยค่ะ上衣上衣เสื้อคู่จื่อคู่จื่อกางเกงฉินจื่อฉินจื่อกระโปรงเสียจื่อเสียจื่อรองเท้าว่าจื่อว่าจื่อถุงเท้าหลิงใต้หลิงใต้เน็กไทเหวยจินเหวยจินผ้าพันคอเม่าจื่อเม่าจื่อหมวกยาวใต้ยาวใต้เข็มขัดโฉเท่าโฉเท่าถุงมือ ต่อไปให้นักเรียนดูหน้าที่ 38 นะคะ เป็นเกร็ดความรู้นะคะ วันนี้เราซื้อจะเล่าเรื่องกี่เพ้านะคะ กี่เพ้าในภาษาจีนเรียกว่าฉีเผา ฉีเผาคือเป็นเครื่องแต่งกายสำหรับสตรี สตรีก็คือผู้หญิงนะคะ ชาวจีน เป็นรูปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะให้ดูภาพคนที่ใส่กี่เพ้าจริงๆนะคะ ว่าเป็นแบบไหน มีลักษณะเหมือนเสื้อมีชายปกคลุมขาขนาดพอดีตัวนะคะ ด้านข้างมีตะเข็บ ตะเข็บก็คือผ่าตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เดินได้สะดวก ผ่าเพื่อให้ก้าวขาได้สะดวก เป็นแฟชั่นที่นิยมในสังคมคนชั้นสูงของจีน ในช่วงปลายราชวงศ์ชิงจนถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่2 กี่เพ้าเป็นงานตัดเย็บที่รวมเอาศิลปะหลากหลายไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการปักลวดลายภาพดอกไม้ นกและอื่นๆ ซึ่งล้วนสะท้อนให้เห็นถึงเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของจีน จะเป็นชุดแบบนี้เห็นไหมคะ เด็กๆจะปักด้วยลวดลายดอกไม้นะคะ ลวดลายดอกไม้หรือเป็นลายอย่างนี้ใช่ไหมคะ ลวดลายสัตว์ต่างๆก็มีนะคะ ที่เราซื้อเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ อันนี้ผู้หญิงใส่ในพิธีงานแต่งงานของเขาเองนะคะ ส่วนมากจะนิยมใส่เป็นชุดสีแดงนะคะ มีหลากหลายแบบ แต่ว่าก็จะเป็นแบบที่เข้ารูปพอดีนะคะ แล้วก็มีผ่าตรงขาตรงนี้เพื่อที่จะให้เดินได้สะดวกที่เราซื้อเล่าให้ฟังเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ส่วนเสื้อเขาก็จะปักลายดอกไม้เห็นไหมคะ ส่วนมากเน้นเป็นลายดอกไม้ สวยงามมากเห็นไหมคะ ต่อไปให้เด็กๆเปิดหน้า 39 หน้าถัดไปเลยนะคะ มาฝึกอ่านกันเถอะนะคะ เป็นชื่อคำศัพท์ เรื่องเครื่องแต่งกายต่างๆนะคะ แต่วันนี้เราซื้อเรื่องมาแค่ 6 ชนิด 6 ข้อเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทีละข้อกันเลย ถ้าใครอ่านได้นะคะ ลองอ่านก่อนเราซื้อได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านแล้วก็แปลกันนะคะ เป็นการทบทวนคำศัพท์ถ้าพร้อมแล้วข้อที่1เม่าจื่อ เม่าจื่อ เด็กๆจำเม่าจื่อได้ไหมคะ เม่าจื่อคือ หมวกนะคะ คือหมวก ต่อไปข้อที่2คู่จื่อ คู่จื่อ คู่จื่อก็คือ กางเกงนั่นเองนะคะ คู่จื่อกางเกง ต่อไปข้อที่3อ่านว่าอะไรคะ อ่านได้ไหมยาวใต้ ยาวใต้ ยาวใต้แปลว่าเข็มขัดนะคะ ยาวใต้ก็คือเข็มขัดนั่นเอง ต่อไปข้อที่4ใครอ่านได้อ่านก่อนเราซื้อได้เลย เสียจื่อ เสียจื่อ เสียจื่อคือ รองเท้า ต่อไปข้อที่5หลิงใต้ หลิงใต้ หลิงใต้ก็คือเนคไท ต่อไปข้อ6ข้อสุดท้าย เหวยจิน เหวยจิน เหวยจินคืออะไรคะนักเรียน ผ้าพันคอ เหวยจินคือผ้าพันคอนะคะ ต่อไปให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดเล่มสีขาวนะคะ หน้าแรกที่เราซื้อสั่งวันนี้คือหน้าที่33 33 โจทย์คือ เขียนและโยงเส้นจับคู่ เขียนและโยงเส้นจับคู่มีข้อ1ถึงข้อ5อยู่ฝั่งนี้นะคะ ส่วนอีกฝั่งนึงฝั่งขวามือเป็นรูปภาพเครื่องแต่งกายต่างๆ วิธีทำก็คือ ยกตัวอย่างเช่นข้อที่1 ข้อที่1มีคำศัพท์คำว่าโฉ โฉบวกเท่า โฉบวกเท่านักเรียนก็แค่เอาคำว่าโฉเท่ามารวมกันแล้วเขียนไว้ตรงนี้นะคะ วิธีทำจากนั้นให้นักเรียนดูว่า รูปภาพทั้งหมด5ข้อนี้อะไรคือโฉเท่า นักเรียนก็โยงเส้นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่เราซื้อทำให้ดู1ข้อ เอาคำว่าโฉกับคำว่าเท่ามารวมกัน ไม่ต้องเขียนเครื่องหมายบวกแล้วนะคะ อันนี้เป็นโฉบวกกับเท่า นักเรียนก็เอามารวมกันแบบนี้เป็นโฉเท่า โฉเท่า แล้วก็หาว่าโฉเท่าคือภาพไหน โฉเท่ามันคือถุงมือนะคะ นักเรียนก็โยงเส้นจุดนี้มาหารูปถุงมือแค่นี้เองนะคะ หน้านี้ไม่ต้องระบายสีนะคะ เพียงแค่เขียนและโยงเส้นเฉยๆ ต่อไปหน้า 34 นะคะ โจทย์ก็คือจงหาคำศัพท์ในตารางตามที่โจทย์กำหนดให้ โจทย์กำหนดให้นะคะ พร้อมทั้งเติมจำนวนให้ถูกต้อง เดี๋ยวเราทำทีละอย่าง หาคำศัพท์ในตารางก่อนในตารางนี้มีคำศัพท์ที่โจทย์ต้องการ โจทย์คือตรงกระถางต้นไม้นี้นะคะ มี2กระถาง ก็คือ2คำนี้นั่นเอง 1 เขาต้องการคำว่าเม่าจื่อ เม่าจื่อที่แปลว่าหมวก เม่าจื่อมี2พยางค์เพราะฉะนั้นมันจะเป็น2ช่องติดกันนะคะ เดี๋ยวเราซื้อทำให้ดูว่าทำแบบไหน เราซื้อขอซูมให้ดูใกล้ๆนะคะเขาต้องการเม่าจื่อใช่ไหมคะนักเรียนก็หาเม่าแล้วก็จื่ออยู่ติดกันแบบนี้เม่าจื่อล้อมรอบแล้วได้1ลองหาอีกนะคะยังมีอีกหน้านี้นี่เราซื้อบอกเม่าจื่อคือตัวนี้นักเรียนก็ล้อมรอบเม่าจื่อเลยหาไปเรื่อยๆแบบนี้นับเป็น1คำ แบบนี้นับเป็น2คำนะคะ พอนักเรียนวงกลมเสร็จแล้วลองนับว่าตัวเองวงกลมคำว่าเม่าจื่อไปได้กี่คำ จากนั้นให้นักเรียนเขียนเลขอาราบิกได้เลยนะคะลงตรงกระถางต้นไม้สมมุติว่านักเรียนเจอ1คำนักเรียนก็เขียนเลข1เจอ2คำก็ล้อมรอบก่อนแล้วก็ใส่เลข2เจอ3ก็ใส่3เจอ4ก็ใส่4นะคะหาได้เท่าไหร่ก็ใส่จำนวนเท่านั้นนะคะต่อไปข้อที่2จงหาฉินจื่อ ฉินจื่อเราลองมาหาฉินจื่อกันซิว่าอยู่ตรงไหนบ้าง เราซื้อเจอแล้วฉินจื่อคำที่1มันสามารถทับคำเดิมได้ยกตัวอย่างสมมตินักเรียนเอาเม่าจื่อคำนี้ใช่ไหมคะล้อมไปแล้วเรียบร้อยเราสามารถล้อมรอบฉินจื่อได้ด้วยนะคะทับกันได้เลยฉินจื่อนับ1ฉินจื่อนับ2ลองหาอีกสิคะเราซื้อว่ามีอีกแต่เราซื้อไม่บอกนะคะให้เด็กๆหาเองพอล้อมรอบเสร็จเรียบร้อยนะคะล้อมเสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนเลขเหมือนเดิม เขาบอกว่านับจำนวนเสร็จแล้วเติมเลขลงในกระถางต้นไม้เจอฉินจื่อ1คำก็ใส่เลข1เจอ2ก็ใส่2เจอ3ใส่3นะคะเท่าที่เราเจอนะคะไม่ต้องกลัวจะผิดนะคะบางคนอาจจะหาเจอไม่เจอบ้างไม่เป็นไรเอาเท่าที่เราหาได้ว่ามีทั้งหมดกี่คำนะคะ มีเม่าจื่อกับฉินจื่อนะคะนับจำนวนแล้วเติมเลขลงในกระถางต้นไม้ ต่อไปให้นักเรียนเปิดหน้า37คัดลายมือ2คำ2คำด้านบนนะคะมีคำว่าเม่าและฉินเม่าและฉินนะคะขีดค่อนข้างเยอะนิดนึงเม่าขีดบรรทัดที่1นักเรียนก็ใส่บรรทัดที่1ของตัวเองบรรทัดที่2แบบนี้นักเรียนก็ใส่บรรทัดที่2ของตัวเองแค่นั้นเองนะคะคัดตามเขา1รอบตามขีดสีดำเท่านั้นดูตามขีดสีดำเท่านั้นนะคะคำว่าฉินขีดที่1บรรทัดที่1นะคะขออภัย บรรทัดที่2นักเรียนก็ทำบรรทัดที่1เหมือนเขาเลย บรรทัดที่2ก็ทำเหมือนเขาอีกมีแค่4ตัวเด็กๆก็ใส่แค่4ช่องแบบนี้นะคะ วันนี้เราซื้อสั่งงานทั้งหมด3หน้าหน้า33 34แล้วก็37หน้านี้คัด2คำนะคะอย่าลืมทำงานส่งเราซื้อด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะเจเจียนบ๊ายบาย